สวัสดีค่ะ เราทำคลิปขึ้นมาเพื่อแนะนำนะคะ เว็บไซต์ postcrossing.com นะคะ บางท่านอาจจะรู้จักแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกรอบนึงนะคะ ในโอกาสที่ปีนี้เป็นปี 2021 แล้วนะคะ แต่ว่าค่าส่งโปสการ์ดจากประเทศไทยไปต่างประเทศเนี่ย ราคาขึ้นจาก 15 บาทค่ะ เป็น 30-35 บาทนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียด detail ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะคะ ก็เว็บ postcrossing.com ค่ะ เป็นเว็บที่ให้เราสามารถส่งและรับโปสการ์ดได้จากทั่วโลกเลยนะคะ โดยที่จะเป็นการสุ่ม random นะคะ โดยการเมื่อเรากด send postcard ไปค่ะ ก็ผู้รับลงทะเบียน register postcard แล้วเนี่ย ระบบจะ random คนส่งมาให้เรานะคะ ซึ่งจะมีเมนูต่างๆนะคะ ก็สามารถลองดูได้นะคะ ก็เบื้องต้นเลยนะคะ จะมีเมนูนี้ค่ะ ที่ควรรู้จักนะคะ send postcard register postcard นะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ send คือส่งเนาะ register คือรับนะคะ ส่วน traveling จะเป็นโปสการ์ดที่เรากดส่งไปแล้ว แต่ว่ายังไปไม่ถึงปลายทางนะคะ ก็จะบอกระยะเวลาเฉลี่ยในการเดินทางของโปสการ์ดนั้นๆค่ะ ถ้ากดส่งโปสการ์ดใหม่ค่ะ ตัว img image เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายบวก เพื่อให้เรากดเพิ่มรูปภาพไปได้นะคะ ก็อย่างเช่นอันนี้ค่ะ คลิกให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ถ้าเพิ่มรูปค่ะ ก็คลิก browse หรือเลือกไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเมนู send กับ receive นะคะ ก็อันนี้จะบอกค่ะว่าโปสการ์ดที่เราส่งและโปสการ์ดที่เรารับเนี่ยใช้เวลาเดินทางโดยเฉลี่ยประมาณกี่วันนะคะ แล้วก็เมนูต่อไปที่เป็นเมนูที่ทุกคนชอบคลิกเข้าไปดูกันมากๆเลยค่ะ เวลาคลิกได้รับโปสการ์ดหรือส่งโปสการ์ดนะคะ คือเมนู wall นะคะ ก็จะมีหลักๆเลยค่ะ เป็น receive send แล้วก็ favorite นะคะ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ส่วน popular ค่ะ จะขึ้นให้กับเฉพาะเจ้าของ user นั้นๆค่ะ ได้เห็นว่ามีคนกด favorite ไปแล้วเท่าไหร่นะคะ ก็อย่างเช่นอันนี้ค่ะของเราเนาะเป็น favorite 10 คนนะคะ อันนี้ค่ะเป็นโปสการ์ดแนววัฒนธรรมนะคะอันนี้ก็หาไม่ได้แล้วจำไม่ได้ว่าตอนนั้นได้มาจากไหนเหมือนกันนะคะ แต่ก็เห็นได้ว่าอาหารไทยนี่เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ หรืออย่างเช่นโปสการ์ด Meet Up เป็นต้นนะคะ ก็มีคนกด favorite ไปเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นของรอบแรกเลยนะคะ แล้วก็อีกเมนูที่อยากแนะนำให้รู้จักนะคะ คือ Stat ค่ะ Stat เนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมสถิติรายเดือนของแต่ละเดือนของเรานะคะ ก็จริงๆเราสมัครมาตั้งแต่ปี 2010 แล้ว แต่ว่าเพิ่งมาจริงจังเอาช่วงนี้ค่ะ ช่วงตั้งแต่ 2016 เป็นต้นมาเนาะ อย่างเดือนนี้จะเห็นได้ว่าเดือนมีนาคมนะคะ เราส่งโปสการ์ดไปแค่ 3 ใบนะคะ จริงๆคือส่งไปแล้ว แต่ว่ายังไปไม่ถึงก็ต้องรอ แล้วก็ด้านล่างค่ะจะเป็นสรุปค่ะว่าโปสการ์ดในแต่ละประเทศเนี่ยใช้เวลาส่งนะคะ แล้วก็รับเนี่ยในระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถดูได้เลยนะคะว่าประเทศที่เราแบบมีส่วนร่วมมากที่สุดเนี่ยค่ะเป็นเท่าไหร่บ้าง อย่างเช่นของเราอะค่ะ อันดับแรกคือเยอรมนีค่ะ 287 ใบนะคะ แล้วก็รัสเซีย 207 ใบนะคะ ก็ 2-3 ประเทศนี้เป็นประเทศที่ส่งออกโปสการ์ดได้เยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองคลิก send postcard ให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเราคลิก send postcard นะคะ ก็คือจะมีข้อตกลงให้เราอ่านค่ะว่าเราจะต้องเขียน postcard ID นะคะ ลงบนโปสการ์ดทุกครั้งนะคะ แล้วก็จะต้องแบบเคารพกฎของทางตัวเว็บ postcrossing.com นะคะ ถ้าเรากด request address ไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นที่อยู่มาให้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเบลอเนาะ ก็อันนี้ค่ะ พอเราได้อันนี้มาแล้วมันก็จะไปอยู่ในเมนู traveling นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็คือตรงนี้ถ้ายังไม่ได้กด image ยังไม่ได้อัปโหลดค่ะ ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกเพื่อให้เรากดอัปโหลดไฟล์ได้นะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปเบื้องต้นไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะคะ ถ้าพูดงงไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าปกติเป็นคนพูดเร็วมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ